ถึงแม้จะเป็นวันหยุดแต่งานอิสราเอลไม่หยุดบินนะครับ ในเดือนธันวาคมมีบินกันรัวๆ 4 วัน 7 เที่ยวบิน 325 คน ยังไม่หมดนะครับ รอข่าวดีในเที่ยวบินต่อไป ย้ำอย่ามัวแต่ดีใจให้ระวัง เพราะจ่ายเงินไม่ทันจะโดนตัดสิทธิ์ไปทำงานที่อิสราเอลนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปกันรบกวนกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ วันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ไม่ยาวมาก แต่อยากจะนำเสนอให้ทุกคนได้รู้สถานการณ์ว่าตอนนี้งานอิสราเอลเขาคึกคักกันน่าดูนะครับ เพราะทางเพจ TC Thailand ได้ประกาศเที่ยวบินในวันนี้เพิ่มอีก 3 เที่ยวบินด้วยนะครับ แต่อาจจะยังไม่หมดนะ อันนี้ตัดคลิปในช่วงเวลาประมาณ 5 โมงนะครับ อาจจะมีเซอร์ไพรส์ในรอบดึกในการประกาศเพิ่มเที่ยวบินได้นะครับ เที่ยวบินแรกเป็นเที่ยวบินของวันที่ 3 ธันวาคม 2567 สายการบิน Etihad EY 401 ไปต่อเครื่องเที่ยวบิน EY 593 นะครับ ทุกคนต้องเข้ากลุ่มไลน์ภายในวันที่ 13 พฤศจิกายน 2567 ก่อนเวลา 12 นาฬิกา เที่ยวบินต่อมาเป็นเที่ยวบินของวันที่ 4 ธันวาคม 2567 สายการบิน L1 เที่ยวบิน LY 082 บินตรงไปที่อิสราเอลเลยนะครับ คนที่มีรายชื่อจะต้องเข้ากลุ่มไลน์ภายในวันที่ 13 พฤศจิกายน 2567 ก่อนเวลา 16.30 น.นะครับ และเที่ยวบินสุดท้ายเที่ยวบินวันที่ 5 ธันวาคม 2567 เที่ยวบินวันพ่อวันหยุดนะครับ เป็นวันหยุดราชการเลย แต่เจ้าหน้าที่ก็ยังทำงานนะครับ ไม่ได้หยุดบินแต่อย่างไร เป็นสายการบินเอธิโอเปียแอร์ไลน์เที่ยวบิน ET 609 และไปต่อเครื่องเที่ยวบิน ET 418 อันนี้คนที่มีรายชื่อต้องเข้ากลุ่มไลน์ภายในวันที่ 14 พฤศจิกายน 2567 ก่อนเวลา 12 นาฬิกานะครับ จะเห็นได้ว่าเงื่อนไขการเข้ากลุ่มไลน์แตกต่างกันนะครับ มีทั้งวันที่ 13 เวลา 12 นาฬิกา วันที่ 13 เวลา 16.30 และก็วันที่ 14 เวลา 12 นาฬิกานะครับ แต่อย่างไรก็ตามอย่างที่ช่อง Lungnoi เคยแจ้งนะครับ ไม่ต้องสนใจนะครับว่าเขาจะกำหนดเมื่อไหร่ เมื่อคุณเห็นโพสต์ เห็น QR code สแกนเข้ากลุ่มได้เลยนะครับ ไม่ต้องรออะไรทั้งสิ้นนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าใครมาดูหลังจากที่เขากำหนดเข้ากลุ่มไลน์เขาจะไม่ให้เข้ากลุ่มไลน์เท่านั้นเองนะครับ ไม่ให้เข้ากลุ่มก็โดนตัดสิทธิ์โดยทันทีนะครับ สรุปตอนนี้นะครับมีเที่ยวบินนะครับที่บินไปทำงานอิสราเอลทั้งหมด 7 เที่ยวบินด้วยกันนะครับ เป็นเที่ยวบินของวันที่ 2 ธันวาคม 3 เที่ยวบินนะครับ แล้วก็วันที่ 3 ธันวาคม 2 เที่ยวบิน วันที่ 4 ธันวาคม 1 เที่ยวบิน แล้วก็วันที่ 5 ธันวาคมอีก 1 เที่ยวบินนะครับ รวมนะครับเดือนธันวาคมมีเที่ยวบินไปแล้ว 4 วันจำนวน 7 เที่ยวบิน แล้วก็คนที่ได้บินรวมทั้งหมดจำนวน 325 คนนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าคำใบ้ 1535 มันจะเป็นยอดจำนวนผู้ที่ได้บินทั้งหมดของเดือนธันวาคม หรือตามที่ช่อง Lungnoi คาดการณ์นะ อันนี้ส่วนตัวก็ยังเชื่อมั่นนะ ว่าน่าจะเป็น 15 วัน 35 เที่ยวบินนะครับ ก็อย่าไปคิดมากนะครับ เป็นคอนเทนต์สนุกๆในการตีความคำใบ้ 1535 เนาะในเมื่อมันมีหลุดเข้ามา มีการโพสต์ใบ้ขึ้นมานะครับ แต่ละคนก็มีสิทธิ์คิด แต่ไม่ว่าเราจะคิดมุมไหนนะ เดือนนี้มีแต่เรื่องดีๆ แล้วก็ คนที่ได้ประโยชน์ก็คือคนที่รอบินไปทำงานอิสราเอลนั่นเองนะครับ และเรื่องสำคัญที่หลายท่านอาจจะลืมไปนะครับ มัวแต่รอในการที่จะบินไปทำงานอิสราเอล ก็เลยไม่ทำอย่างอื่นเลยนะครับ รอเมื่อไหร่เจ้าหน้าที่จะประกาศนะครับ ปรากฏว่าพอเจ้าหน้าที่ประกาศ เกิดอะไรขึ้นครับ หาเงินมาจ่ายไม่ทันนะครับ ดู ตามตัวอย่างตามรูปที่ช่อง Lungnoi เอามาให้ดูนะครับ อันนี้คือโพสต์ตามนะครับว่าตัวแทนสายการบินเขายังไม่ได้รับเงินนะครับ การที่เขากำหนด การจ่ายเงินนะครับ ค่าตั๋วเครื่องบิน ค่าบริการจัดหางานนะครับ เจ้าหน้าที่จะแจ้งในกลุ่ม แล้วเขาจะกำหนดวันและเวลาในการจ่ายเงินนะครับ หากคุณจ่ายไม่ทันก็โดนตัดสิทธิ์โดยทันทีนะครับ ไม่สามารถที่จะขอเลื่อน หรือขอประวิงเวลาเพื่อจะหาเงินมาจ่ายได้นะครับ ดังนั้นอยากจะให้ทุกท่านนะครับ ไปหาช่องทางการกู้เงินไว้หากคุณไม่มีเงินนะครับ แล้วไม่ต้องรอใบจง11นะจง11ไม่ใช่เป็นใบ ค้ำประกันเงินกู้ให้คุณนะครับ หลายท่านยังเข้าใจตรงนี้ผิดนะครับจง11เป็นแค่ใบประกอบในการกู้เงินไปทำงานที่อิสราเอลของธนาคารธกส.นะครับ คุณจะกู้เงินได้คุณต้องมีหลักประกัน หลักประกันนั้นส่วนมากธนาคารจะยึดที่ดินเป็นหลักนะครับ คุณไปติดต่อเจ้าหน้าที่ธนาคาร แล้วสิ่งที่ช่อง Lungnoi ว่าไม่ต้องรอใบจง11เพราะใบจง11มันออกช้ามากนะครับ บางทีเหลืออีก2อาทิตย์จะบินอยู่แล้วนะครับ เจ้าหน้าที่ยังไม่ ออกใบจง11ให้ท่านเลยนะครับพอออกไม่ออกเนี่ยท่านก็รอเพื่อจะเอาไปกู้เงินเนี่ย บางทีมันทำเรื่องกู้ไม่ทันนะครับ แล้วเจ้าหน้าที่กำหนดวันจ่ายเงินคุณก็จ่ายไม่ทัน ให้นะครับ ให้คุณไปติดต่อเจ้าหน้าที่ธนาคาร แล้วกู้เงินอย่างอื่นไปนะครับ ซื้อหมูซื้อวัวซื้อควายก็แล้วแต่คุณนะครับ ปรับปรุงโรงเรือนนะครับ แล้วแต่ไปหาวิธีคุยกับเจ้าหน้าที่ธนาคารหลังบ้านนะครับ คุณจะได้มีเงินก้อนไว้รอนะครับ ไม่ต้องไปรอใบจง11เข้าใจเนาะเดี๋ยวเรื่องนี้ผมจะอธิบายละเอียดอีกทีในคลิปเงินกู้นะครับ เพราะบางธนาคาร ไม่จ่ายเงินให้คนที่ไปทำงานอิสราเอลนะ ต่อให้คุณมีหลักฐานครบ มีหลักประกันครบนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราคุยรายละเอียดอีกที ขอให้คุณเตรียมตัวเรื่องเงินกู้ไว้ให้ดีๆนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกถ้า คุณเตรียมไม่ทันนะครับ จ่ายเงินไม่ทันตามที่เจ้าหน้าที่กำหนดก็ถูกตัดสิทธิ์นั่นเอง ไม่รู้ว่าคลิปนี้ยาวหรือเปล่านะ พยายามจะคุยสั้นนะ แต่ตามสไตล์ Lungnoi เนี่ยคุยทีไรก็ยาวทุกทีนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ดีใจกับทุกคนด้วยนะครับ ที่จะได้บินไปทำงานอิสราเอล หวังว่าเดือนธันวาคมนี้จะมีรอบบินนะครับ เยอะแล้วก็มีจำนวนคนที่ได้บินเยอะนะครับ ตามที่มีข่าวลือหลุดออกมานะครับ ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมา วันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ